นะโมพุทธายะ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมก็ นำเสนอนะครับ สมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ แต่อันนี้ไม่ขอระบุนะครับว่าวัดไหนนะครับ เพราะ ยังไม่ ชำนาญนะครับขนาดจะต้องบ่งบอกวัดได้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับพอจะรู้นะครับว่าสมเด็จองค์นี้ ออกวัดระฆังหรือบางพรมก็ช่วยชี้แนะนะครับแนวทางให้กับทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย นะครับ ก็ องค์นี้ฟันธงไม่ได้ครับผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ เนื้อวันนะสีขาวนะครับ นุ่มนะครับ สีขาวนุ่มฟูนะครับ นะครับ ก็น้ำหนักองค์นี้แปดกรัมนะครับมีรอยขูดด้านล่างมา นิดหน่อยนะครับองค์นี้ ไม่แน่ใจว่าขูดไปทำอะไรนะครับ แล้วก็นะครับ น้ำหนักแปดกรัมนะครับองค์นี้สีขาวนวลนะครับ นะครับ จับอย่างนี้มีความรู้สึกว่าเบานะครับแต่พอชั่งแล้วน้ำหนักอยู่ที่แปดกรัมนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ก็ ดูจากลักษณะ ขององค์แล้วก็ สวยสดงดงามนะครับเส้นซุ้มก็ หดเหี่ยวยุบย่นย่อนะครับ นะครับเนี่ยครับ เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นนะครับว่าเส้นซุ้มเนี่ย หดโค้งเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้หดแล้วก็จะเป็นสองเส้นนะครับเหมือนเหมือนสองเส้นนะครับนี่คือการหดของซุ้มองค์พระนะครับด้วยอายุนะครับของ องค์พระก็ตามนะครับ นะครับ องค์นี้ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับว่า แท้แน่นอนนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติขององค์พระแล้วองค์นี้ นะครับ มีความหดเหี่ยวยุบย่นย่อนะครับเส้นซุ้มหดเหี่ยวนะครับดูจากการนะครับตัดของพระนะครับ นะครับนี่ครับ มีการ รอยขูดของมวลสารนะครับที่ลงมานะครับ เนี่ยครับ นี่ครับรอยขูด นะครับของก้อนมวลสารนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีก้อนมวลสารกลมๆตรงนี้มีรอยขูดนะครับของก้อนก้อนมวลมวลสาร มันเป็นของการตัดนะครับก็เลยเกิด รอยขูดลงมานะครับก้อนมวลสารนะครับก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้อง นะครับขึ้นหน้าจอให้ดูเนี่ยครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับ ก้อนมวลสารใหญ่มากนะครับ ก็ ถ้าท่านใดนะครับ พอจะทราบว่า ออกวัดไหนนะครับก็ช่วยแนะนำเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ผมก็ไม่กล้าการันตีครับว่าออกวัดไหนนะครับเนี่ยครับ นะครับ ก้อนมวลสารนี่ครับกลมๆนะครับรอยขูด เกิดจากการตัดนะครับขององค์พระนะครับ ก็มียุบมีแยกนะครับเนี่ยครับรอยแยกเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับว่า มวลสารองค์นี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ผมอ่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับขอบคุณมากๆทุกท่านเลย นี่ครับ เรามาดูกันนะครับ ลักษณะขององค์พระครับ อันนี้เป็นใบหน้านะครับพระพักตร์นะครับ นี่ครับ พระเกศนะครับ นะครับสังเกตนะครับพระเกศนะครับจะมีรอยนะครับ หดของพระเกศเข้าไปนะครับความเหี่ยวขององค์พระนะครับเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มนะครับม้วนเข้าไปนะครับม้วนเข้าไปข้างในนะครับ ม้วนหดเข้าไปข้างในนะครับอย่างเนี้ยนะครับของเก๋ทำไม่ได้นะครับด้วยอายุพระนะครับเนี่ยครับ นะครับ ความหดนะครับหดของซุ้มพระนะครับ มีก้อนมวลสารนะครับเม็ดดำนะครับเม็ดเหลืองก็มีนะครับเดี๋ยวจะชี้ดูครับ นี่ครับ การหดนะครับ ทำให้เกิดนะครับสองเส้น นะครับความหดของซุ้มเข้าไป องค์นี้ผม การันตีได้เลยนะครับแท้แน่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 นะครับ แน่แน่สองแน่สามแน่เลยครับองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยก้อนมวลสารนะครับสีเหลืองนะครับองค์พระก็จะมีนะครับรอยหลุมบ่อลึกเข้าไปข้างในนะครับอันนี้คือ ก้อนกรวดนะครับก้อนกรวด ก้อนมวลสารนะครับ นี่ครับก้อนมวลสารนะครับ ยุบเข้าไปเนี่ยครับเส้นซุ้มหดนะครับเห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆครับ เส้นซุ้มนะครับหดเหี่ยวเข้าไปนะครับ ก็มองเห็นนะครับ ก้อนมวลสารนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้หัวเข่านะครับก็เนี่ยครับ นะครับก้อนมวลสารนะครับผงพุทธคุณนะครับ เนื้อวันนะองค์นี้สีขาวนะครับขาวนวลเลยครับองค์นี้ นะครับก่อนหน้านี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็ ใช้น้ำอุ่นเช็ดไปสองรอบนะครับก็เลยมองเห็นมวลสารนะครับเนี่ยครับก้อนมวลสารนะครับความหดเหี่ยวของซุ้มพระนะครับ นี่ครับก้อนมวลสารนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดที่พอรู้นะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับนี่ครับ นี่ก้อนมวลสารนะครับ นะครับก้อนมวลสารนะครับองค์นี้ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นะครับองค์นี้นี่ครับก้อนดำ นะครับ ก็ ให้ดูกันนะครับอันนี้ นะครับ ก็จะมีนะครับคล้ายๆกับ สีม่วงๆนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นผง เหล็กไหลหรือเปล่านะครับ นะครับนี่ก้อนมวลสารอันนี้ไม่ใช่ก้อนมวลสารนะครับ อันนี้เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมก้อนมวลสารหลุดออกไปนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น ก้อนมวลสารหรือนะครับพวกเกสรดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแล้วแต่นะครับที่พระคุณท่านใส่ลงไปนะครับอันนี้บางท่านมองอาจจะเป็นก้อนมวลสารนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมหลุมใหญ่นะครับหลุดออกไปนะครับ ดูทั่วองค์พระครับเนี่ยครับ นะครับวงแขนนะครับ ก็ วงแขนเอ่อใหญ่นะครับกิ่วเรียวเล็กลงมาสองข้างนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ออกเป็นเม็ดสีม่วงๆนะครับเม็ดดำนะครับ เนี่ยครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับเม็ดดำนี่ครับนี่ครับ นี่ครับใบหน้าของท่านนะครับ เป็นไงครับ ทุกท่านพอจะนะครับเดาก็ได้ไหมครับองค์นี้ ว่าเป็นวัดไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังครับ นี่ครับอันนี้ด้านหลังนะครับนี่ครับก็จะมีก้อนมวลสารนะครับผงพุทธคุณนะครับต่างๆนะครับ ผง ที่ท่านเจ้าพระคุณใส่ลงไปนะครับ นี่นี่ครับ ก็ให้ดูกันด้านหลังนะครับ ไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกนี้ครับ ก้านธูปนะครับ ผงพุทธคุณนะครับนี่ครับเต็มทั่วทั้งองค์นะครับองค์นี้ ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้น้ำหนักแปดกรัมนะครับแปดกรัมเนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้ยขอโทษครับขอโทษ นี่นะครับ ผมพุทธคุณนะครับเนี่ยครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับก้อนดำๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ อันนี้เม็ดสีเหลืองครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านข้างกันบ้างนะครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บ ขอปรับกล้องก่อนครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ขอบข้างนะครับ ดูความหดเหี่ยวนะครับดูความหดเหี่ยวของพระนะครับ เห็นไหมครับผมพุทธก้อน พุทธคุณนะครับเนี่ยครับ นี่ครับก้อนใหญ่มากครับ นะครับเป็นหลุม นะครับเกิดจากการหดนะครับก็เลยเกิดเป็นหลุมนะครับเป็นช่องว่างนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับก้อนพุทธคุณนะครับ อันนี้ขอบพระนะครับนี่ครับ ที่เป็นขีดยาวๆคือเป็นการตัดนะครับแล้วก็ก้อนพุทธคุณลูดลงมานะครับลูดลงมานะครับ ทำให้เกิดนะครับ นี่ครับนี่ครับก้อนนี่ครับ มวลสารนะครับสีเหลืองนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นการลอยเป็นการขูดลงมาเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นการตัดนะครับตัดจากข้างบนลงมานะครับ นี่ก้อนมะคุณก้อนนี้นะครับก็เลยเกิดเป็นรอยรูดลงมานะครับอย่างนี้นะครับ ก็ผม อย่างนี้นะครับ จากที่ศึกษามานะครับก็ ฟันธงได้เลยองค์นี้แท้แน่นอนแท้แน่นอนครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ก้อนพุทธคุณนะครับ ก็ตัดจากฝั่งนี้มาเช่นกันครับก็เป็นการรอยขูดของก้อนพุทธคุณลงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยครับก่อนตัดก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับพอตัดปุ๊บก็ ขูดลงมาอยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ นี่ครับสวยนะครับองค์นี้ นะครับเป็น สมเด็จพระระฆังนะครับพิมพ์เจดีย์ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก้อนพุทธคุณนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลย นี่ครับรอยขูดเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับรอยขูดนะครับ เกิดจากการตัดนะครับขององค์พระนะครับ นี่ครับ นี่ก้อนพุทธคุณนี่ครับนี่ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับองค์นี้ท่านใดสนใจนะครับผมเปิดไว้ที่ สิบล้านนะครับราคาต่อรองกันได้คุยพูดคุยกันได้โทรกันมาครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะครับอันไหนที่ตอบได้ก็ตอบนะครับอันไหนที่ตอบไม่ได้มันจะเกิดอาการของความไม่พอใจกันก็ จะไม่ตอบนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามนะครับรับชมผมก็เชฟตินะครับ คนรักพระสมเด็จนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ